รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นคือครั้งที่สองครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สองแล้วใช่ครับใช้ชื่องานเหมือนเดิมคือ
ใช้ชื่องานก็เสือเสียตัว
เสือ 11ตัว แล้วทีนี้ผมก็ชอบทำแล้วก็ไปแบ่งปันเพื่อนเต็นท์ข้างๆ
อ๋อ เหนื่อยผมดูแล้วเหนื่อยมากเลย
ทุกทริปเลยพี่ เจ้าของแบรนด์
ครับ
จะมาพบกับ สมาชิก ขนของมาแจกพอสมควรเลย
ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เรารู้จักมากขึ้นนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เดินทางกันมาอีกแล้วครับกับ Rare Camping ครับวันนี้ ก็คืออยากจะแนะนำกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นภายในเดือนสิงหา ปลายสิงหา 26 27 เป็นงาน meeting ดีๆกิจกรรมดีๆนี้เกิดขึ้นได้ไงก็ต้องรู้จักคนนี้ครับวันนี้มีโอกาสมาพูดคุยกับเขานะครับแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักเป็นเพื่อนที่น่ารักแล้วก็วันนี้อยู่กับคนนี้กับพี่ก๊อกพี่ก๊อกสวัสดีครับพี่ก๊อกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมใช้คำว่าก๊อกปังแคมปิ้งหรือก๊อกทัวริงอะไรอย่างงี้ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นัทครับ ก็ปังแคมปิ้งดีกว่าครับ
ปังแคมปิ้งนะใช่ใช่ใช่ก็รู้จักกันดีพี่ก๊อกพี่ก๊อกก็จะ บางคนก็อาจจะเป็นลูกค้าหลายๆครั้งนะวันนี้ขออนุญาตมาทำความรู้จักงานที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเสือเสียตัว
ใช่ งาน meeting เสือ
เป็นงานอะไรพี่เอาคร่าวๆก่อน
จริงๆเป็น meeting กลุ่มเต็นท์วันไทกิส
ครับผม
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 แล้วก็ พอดีผม ได้เป็นแม่งาน
ครับผม
ช่วยจัดงานช่วยอะไรเงี้ยก็เลย
ครับผม
รวมกันเป็น กลุ่มเสือ11ตัว
เสือเศษตัวครับผม
แล้วก็จัด meeting เล็กๆครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับผม ปีที่แล้ว
อันนั้นครั้งแรก
ครั้งแรกแต่ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นคือครั้งที่สองครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สองแล้วใช่ครับใช้ชื่องานเหมือนเดิมคือ
ใช้ชื่องานก็เสือเศษตัว
เสือ 11ตัว
ครับผมนี่คือรายละเอียดที่เราจะมาคุยกันวันนี้แต่ก่อนอื่นถ้ารู้จักพี่ก๊อกหลายคนอาจจะแบบเห็นหน้าค่าตา หรืออาจจะไม่เห็นหน้าค่าตาเพราะเขาก็จะก้มอยู่กับเตา
มัวแต่ยุ่งอยู่กับไฟ
<laughs> ยุ่งอยู่กับไฟคนนี้เป็นคนชอบเล่นไฟจริงๆนะวันนี้พูดถึงปังแคมปิ้งหน่อยพี่ไหนๆก็มีโอกาสได้พูดคุยขยายความทำความรู้จักกันพูดถึงปังเกิดขึ้นอะไรยังไงความตั้งใจยังไงพี่
ครับผม ปังแคมปิ้ง ตอนแรกมันเป็นการ ทำอาหารกับ ในแคมป์เวลาเราไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเวลาไปแคมป์ก็ต้องทำอาหารกินกันนะ
แล้วก็นี้เรา ใช่ครับ
พี่
แล้วทีนี้ผมก็ชอบทำแล้วก็ไปแบ่งปันเพื่อนเต็นท์ข้างๆจนเขาบอกว่า
อ๋อ
พี่ช่วยเปิดร้านเป็นจริงเป็นจังสักหน่อยเขาจะได้
เป็นจริงเป็นจัง
ตามไปกินได้อะไรเงี้ย
ครับผม ก็จะได้ฝากท้องตามไปกินได้
<laughs> ไม่รู้ ใช่ครับ
แล้ววันนั้นจำได้ไหมพี่เมนูที่ไปแบ่งปันเขาเป็นอะไรบ้างพี่ครับ
นี่แหละพี่พวกพิซซ่าพวกสเต็กอาหารแนวตะวันตกประมาณนี้แหละที่เราใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการทำ
โอเคครับ ครับ เป็นคนจริงจังเลยทำทีก็เผื่อแผ่แบ่งปันกันใช่
ใช่ครับเริ่มจากการแบ่งปันก่อน
เริ่มมากี่ปีแล้วพี่ตอนนับวันนี้น่าจะ
อ่า ประมาณปี 2020
20โอเคก็
ต้นปี
3 ปีนะ
แต่พอจริงๆเปิดเป็นจริงๆจังๆเป็นปังแคมปิ้งเลยอะก็คือน่าจะประมาณเนี่ยครับสิงหานี่แหละมั้ง
Character พี่ปังแคมปิ้งนี่เพิ่มมาเห็นปังแคมปิ้งก็จะยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้ <laughs> คือจริงๆอยากให้มานั่งทานด้วยเพราะบางครั้งการจัดการนะพี่นะหรือแบบว่าบรรยากาศมันจะดีกว่านะแล้วก็เตาร้อนๆทำกันสดๆเนี่ย
<laughs> เรื่องนี้ ใช่ครับ ใช่
character ก็จะเห็นอย่างเงี้ยพี่
เป็นอย่างนี้เป็นผม
มีโต๊ะนั่งมีอะไรบรรยากาศกันไป
เรียกว่าเป็นร้านอาหารเคลื่อนที่
เรียกแขก ร้านอาหารเคลื่อนที่ character อาหารเราเป็นไงบ้างพี่คร่าวๆพี่ครับ
เป็นแนวตะวันตกก็ประมาณนี้ครับมันจะเน้นการอบการ
ครับผม
grill การปิ้งย่างประมาณนี้ครับเป็นพิซซ่า
กิว พิซซ่าอ่ะสเต็ก
สเต็ก พวกซี่โครงอบไก่อบนี่อย่างนี้
จะเนื้อจะหมูจะแล้วก็พวกไก่อบก็คือแบบบรรยากาศแบบจะเป็นกับแกล้มเป็นอาหารหนักสำหรับมื้อก็ได้
หมูได้หมดเลยครับ แล้วก็ใช่ กับแก้ม เน้นผมว่าเน้นเป็นกับแก้มซะส่วนใหญ่
กับแกล้มกับแกล้ม <laughs> ตามภาษาตามอารมณ์เราตามนิสัยเราใช่ใช่
ใช่
อุปกรณ์หรืออะไรผมว่าหลายคนเห็นแล้วบอกโอ้โหอยากทำบ้างอยากทำมันไม่ยากมันไม่ง่ายนะพี่มันไม่ง่ายไม่ง่ายใช่
อืม ไม่ง่ายครับไม่ง่าย ไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมก็ต้องใช้เวลาต้องศึกษาเรียนรู้กันใช่ใช่
ใช้เวลาศึกษาหน่อย
รู้สึกว่ารถคันหนึ่งอัดกันมาเนี่ย
ก็พี่คิดดูแล้วกันครับ <laughs> อยู่ใน Fortuner คันเดียว
คิดดูครับเนี่ยครับ เป็น Fortuner คันเดียวนะครับที่พี่คงแบบแบกมาแต่ละครั้งแต่ละงานซึ่งงานอีเวนต์ถ้ามีโอกาสมีพื้นที่งาน meeting นะพี่นะก็ไปร่วมกันเจอกันบ่อย
ยินดีครับ ยินดีเลย
แต่ว่าถ้าเป็นงานอื่นก็สามารถ
ช
เชิญชวนได้
วนไปได้ครับ
ใจง่ายครับชวนนิดหน่อยก็ไปแล้วนะฮะแล้วก็จะไปมีอาหารเหล่านี้
เดี๋ยว
นะฮะไปทำครัวเคลื่อนที่ไปทุกที่ไม่ได้อยู่เฉพาะในแคมป์อาจจะแบบอยู่ในบ้านอยู่ในงานปาร์ตี้งานอีเวนต์อะไร
ใช่ครับ ใช่
ได้หมดเลยนี่คือ character เราแล้วก็
ได้หมดเลยครับ ไปได้ทุกที่ทั่วไทย
ที่ใช่ ใช่ที่สำคัญผมว่ามันไม่ใช่แค่เป็นครัวหรือร้านอาหารเคลื่อนที่แต่ลักษณะพี่ก๊อกคนทำแคมป์คนชอบแคมป์ด้วยก็ใช้อุปกรณ์ที่มันเป็นแคมป์จริงๆ
ใช่ครับ
ใช่แคมป์
เป็นแคมป์จริงเลย
บางคนเนี่ยคิดไม่ออกว่าจะใช้เตาอะไรจะใช้ไม้หนีบอะไรจะใช้ถ่านอะไรเนี่ยก็มาดูเป็น reference เป็นมาดูเป็นตัวอย่างได้
ได้ครับ
แนะนำหน่อยพี่วันนี้อุปกรณ์ที่มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลักษณะของคนแคมป์ นอกจากอุปกรณ์นี้นะแล้วบรรยากาศเต็นท์อะไรอย่างนี้ดูเป็น camping อยู่แล้วพี่
ของผมว่าครัวส่วนใหญ่ผมจะใช้ของเปโตรแม็ก
ครับพี่อ่าฮะ
ครับผมเพราะว่ามันเหมาะกับการอบการ ตุ๋นต้มอะไรพวกเนี้ยฮะ
ครับผมนี่นะที่เราเห็นเนี่ย
ก็เลยใช้เป็นนี้เป็นหลักๆเกือบจะทุกชิ้นเลยเว้นแต่พวกครัวที่มันจะต้องเป็นเตากงเตาแก๊สอะไรก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าก็ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ
แต่ก็จะเป็นของอุปกรณ์แคมปิ้งหมดเลย
ครับผม ได้ได้ได้ ก็ทำความรู้จักคร่าวๆครับเราจะได้ เห็นแล้วว่าเป็นยังไงวันนี้มีอะไรบ้างพี่ก็ดู
ตอนนี้กำลัง
เนี่ยลักษณะเตาก็จะเป็นสองเตาพี่นะเตาไว้แบบพิซซ่า
ใช่ตอนนี้กำลังอบไก่
อ่า อบไก่ดูดิฮะอ๋อดูอบไก่
ไก่อบเปโตรแม็ก อืม
เขามีไก่แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ได้ชิมกัน
พิซซ่ากำลังจะลงไงพี่เดี๋ยวให้ยกไก่ยกได้เลยไหมพี่พิซซ่าไปได้ยังพี่กอกยัง
ใช่ครับ ยังเดี๋ยวสักครู่
เงี้ยโอเคเดี๋ยวพิซซ่าลงต่อก็นี่แหละฮะบรรยากาศ feeling ที่ดีมันคือได้กินอะไรที่แบบ สดใหม่
สดใหม่
สดใหม่แล้ว
แล้วก็บรรยากาศเป็นแคมป์
นี่เราไม่คุยถึงรสชาติเลยนะพี่
ใช่ <laughs> เราข้ามตรงนั้นไปเลย
พี่ เราข้ามจริงเหรอไม่ต้องข้ามพี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรข้ามรสชาติเป็นไงพี่
<laughs>
เอาแบบไม่เข้าข้างตัวเอง
ผมกินมันก็ คงจะอร่อยแหล้วครับ
<laughs> อร่อยผมลองมา 2-3 ครั้งแล้วครับอร่อยครับถือว่าเป็นรสชาติ ที่แบบกับบรรยากาศผมว่ามันเลิศรสมากบรรยากาศรสชาติ
ผมเน้นไปที่การกินบรรยากาศมากกว่า <laughs> เรื่องรสชาติมันเป็นผลพลอยได้
อ๋อ โอเคนี่คือ concept ของเขาบางครับนะ
<laughs>
แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราหาที่นั่งกันดีกว่านะพี่นะคุยเรื่องเสือ11ตัวที่จะเกิดวันที่
ได้ครับพี่ เรื่องกิจกรรมกัน
26-27 สิงหาที่จะเกิดเป็นที่ไหนพี่ชะอม
ใช่ครับ อ่าชื่อลานมาไฟ
มาไฟอยู่ชะอมนะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลก็พื้นที่น้ำกำลังดี
อยู่ชะอมครับ แก่งคอยสระบุรี
นะ
เริ่มมีน้ำแล้วครับช่วงนี้
น้ำกำลังมาน้ำกำลังกลับมาโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวไปหาที่นั่ง
<laughs>
คุยกันครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
พอมันนั่งนะพี่เหมือน บรรยากาศ เหมือนที่พี่ก๊อกบอก
ใช่ครับ
ตกลงไม่ต้องขายพิซซ่านะขายบรรยากาศ <laughs>
ขายบรรยากาศ อาหารเป็นเรื่องรองไปเลย
ถามว่าอร่อยไหมถามว่าอร่อยไหมไม่ตอบแต่บรรยากาศนะอร่อยมาก <laughs> ก็
ใช่ครับ บรรยากาศมันช่วย
ปังแคมปิ้งเหนื่อยผมดูแล้วเหนื่อยมากเลย
ทุกทริปเลยพี่
ทุกที <laughs> เหนื่อยตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วพี่เนาะ
เรียกว่าทุกทริปเลยครับ
ได้ มี passion มีอะไรเป็นหลักไหมพี่กับการที่แบบให้ความเหนื่อยมัน ล่อนหายไป
ผมว่าบรรยากาศแล้วก็ รอยยิ้มของคนที่เขา
ครับพี่
มาที่แคมป์เรา
ครับ
มันอย่างนั้นมันก็ทำให้เรา หายเหนื่อยแล้วก็ มันก็มีแรง
ครับ
ไปต่อใช่
ผมว่าคนแคมป์ใช้เหตุผลอย่างนี้หลายๆครั้งผมก็แอบใช้เหตุผลเหมือนพี่ก๊อกบางครั้งเหนื่อยนะครับโอ้โหกว่าจะเอาของขึ้นรถนะพี่เนาะ
ใช่
กว่าจะเอาของขึ้นรถกว่าจะขับ มากางอีก แล้วก็มาดื่มอีก
ใช่
พอเช้ามาแฮง <laughs> เก็บเต็นท์อีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะถือว่าเป็น
แต่ถ้าเอาจริงๆ ถ้าพูดแบบไม่ต้องสร้างภาพนะพี่ คือมันได้ตังค์
โอเคไอ้นั้นมันแน่นอนอยู่แล้วพี่ มันถือว่าณวันนี้เป็นอาชีพหลักไหมครับพี่ก๊อกถือว่าเป็น
เป็นกลายเป็นหลักแล้วครับพี่นัทใช่ครับมันเป็นอาชีพหลักแล้วผม
กลายเป็นหลักใช่ไหมพี่ เดิมทีนี่พี่ก๊อกเป็นศิลปิน <laughs> ผมใช้คำว่าศิลปินนะพี่
เป็น graphic design
graphic design ใช่ไหม
ใช่ครับทำงานออกแบบ
คอมพิวเตอร์ออกแบบ graphic design คอมพิวเตอร์เลย
คอมพิวเตอร์ใช่ครับจ้องคอมอยู่ตลอด
ครับพี่
แล้วก็
Illustrator Photoshop อะไรพวกนี้มาหมดเลยพี่เป็นคุ้นเคยทางนั้นไป
ใช่พวกนั้น แล้วก็วาดรูปด้วยเพราะว่าผมจบศิลปะ
ครับ ครับผม
โดยตรง
ศิลปะโดยตรงใช่ใช่แล้ววันนี้กราฟิกได้จับบ้างไหมพี่
น้อยมากกลายเป็นว่างานกราฟิกนี่ก็คือทำออกแบบให้ตัวเองมากกว่าคราวนี้
น้อยมาก โอเค ออกแบบ create ความฝันเราไปเลยอะไร
ใช่ครับใช่แล้วก็ออกแบบหรือว่าช่วยเพื่อนกลายเป็นช่วยมากกว่าเลยครับตอนนี้
ครับผม ครับผม
แล้วก็งานหลักๆก็จะเป็นปังแคมปิ้งนี่แทน
ไอเสื้อที่ออกมาก็ฝีมือ
<laughs> ใช่ครับ
แน่นอนโอ้โห
นี่ครับมีทั้งนั้นเลยครับ
ก ราฟิกไม่ธรรมดาโอเคก็นี่คือหน้าตาครับนี่ปังแคมปิ้งแล้วก็
<laughs>
คุ้นเคยบาง season มันอาจจะมีกุ้งเผามีอะไรก็ไม่ว่ากัน
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
<laughs> อันนี้ เผื่อ แล้วแต่ location กันไปแล้วแต่ลูกค้ากันไป ก็เป็นพิซซ่าแล้วก็บรรยากาศแบบ เขาเรียกอะไรนะตะวันตกนะพี่นะ
แนวตะวันตก
เป็นอาหารตะวันตกแล้วก็ดื่มด่ำกันไปยิ่งได้อะไรเย็นๆหน่อยผมว่าก็ไม่ขัดกันครับ
ใช่ครับ อื้อหือเข้ากันดีมาก
<laughs> มันเข้ากันดีมากมันช่างไปด้วยกันได้
ใช่
วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไว้ครับอยากจะชวนกันมาครับ 26-27 สิงหา นะครับ
เดือนสิงหา
ก็เป็นครั้งที่2
เป็นครั้งที่สอง
อ่ะย้อนไปหน่อยพี่ความตั้งใจเดิมทีของงานเสือ 11 ตัวนะครับมันเกิดครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว เป็นยังไงบ้างพี่
ผมขอเกริ่นย้อนไปอีก
ครับพี่
ปีหนึ่ง
ครับ
เป็น เสือ11ตัวนี่มันเกิดมาจากการ ไป meeting ของกลุ่มวันไทกิสครั้งแรกเลยครับ
อ
เป็น meeting แรก
ืมครับ
จัดที่วันซีซี
วันที่4โอเค
ชุดตอนนั้น มีเต็นท์มันประมาณ10หรือ11หลังเนี่ยครับประมาณเนี้ย
แล้วร้านเขาเล็กด้วย
ใช่ครับก็อยู่ในนั้นใช่ครับเล็กๆก็จัดกันไปก็
ร้านวันซีซีมันเป็นร้านกาแฟที่แบบครับพี่ ครับ
อบอุ่นตามสไตล์
อบอุ่น ครับ
พอผ่านไปปีหนึ่ง ทางแอดมินของกลุ่มเสือ11เอ้ยกลุ่ม
กลุ่มวันไทกิลครับวันไทกิล
วันไทกิสใช่ครับ เขาก็ เกริ่นมาว่า มันน่าจะมี meeting 2ได้แล้วอะไรเงี้ย
โอเค meeting 2
แล้วคราวนี้เขาก็ เหมือนกับ ผมก็พยายาม ไม่ได้พยายามหรอกก็เหมือนกับเสนอว่า
เสนอไปเราก็อยากให้มันครั้งที่สองเกิดให้ช่วยไหมออกตัวซะแรงกว่านั้นไม่นึกว่า
ช่วยให้ช่วยไหมอะไร <laughs> ให้ช่วย ให้ช่วย ให้ช่วยอะไรก็บอกให้จัดอะไรเขา
<laughs> ไม่นึกว่า
ก็บอกงั้นพี่ลุยเลย
พี่ลุยเลย ก็มาเป็น
ก็เลยกลายเป็น เสือ11ตัว
ครับ
ขอ พูดถึงไอ้คำว่าเสือ11ตัวก่อนวันนั้น
กำลังจะถามเลย
มาเรานั่งกินเป็น meeting ย่อยๆ
ครับผม
ครับแล้วก็มีใครไม่รู้พูดคนหนึ่งบอกว่า เราน่าจัดงาน meeting เสือ11ตัวนะ
ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ถ้า ใช้ชื่อนี้
ครับ
แล้วเราเอาเต็นท์วันไทกิสที่เป็น แต่ละแบบแต่ละแบบประมาณ 11หลัง
ครับ เป็น meeting วันไทกิในงานเสือ11 ตัวครับ
มาเรียงรวม วงเป็นไฮไลท์ของงาน
ครับผม
ก็น่าจะสนุกดี
ครับผม
แล้วก็ วันนั้นก็จะมี สมาชิกที่เป็นเสือ11ตัวเนี่ยคือมันจะมี11คนในกลุ่มที่เป็นทีมงานที่ช่วยกันใช่ครับ
ครับผมอ๋อคือเป็นเหมือน บุกเบิกแรกเริ่มเลย 11คน
ยุคบุกเบิก ใช่ก็เลยเป็น 11 ตัว
11 เสือ 11ตัวก็มันก็เข้าคำไปเลยใช่ใช่แต่
11ตัว ใช่พี่ ก็น่ะทีมงานนั้นก็มาช่วยกันรุม
ไม่ได้ล้อกับแบรนด์ไทยวันไทยกิสก็นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยก็คือมันมีคำว่าเสือเข้าไปหน่อยใช่
นิดหน่อยเนี่ยเสือเสือเสือเข้ามาก็เป็นเสือ11ตัวเป็นลักษณะกลุ่มไหมครับตอนนี้เสือ11 ตัวหรือยังไม่เป็นกลุ่มแค่เป็นอีเวนต์
อืมก็รุม ยังไม่เป็นกลุ่มพี่ใช่ครับ ใช่เป็นอีเวนต์
บางแล้วก็รู้ว่าเออเนี่ย ครั้งนี้พี่ก๊อกเป็นพ่องานแม่งาน
ครับ
เดี๋ยวครั้งต่อไปใครจะช่วยใครสะดวกอะไรก็ช่วยกันแต่ก็เป็นเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็เป็น
อ่าใช่
สมาชิก user ที่ใช้วันไทกิสกัน
วันไทกิสทั้งนั้นเลยใช่
นะฮะ ใช่ใช่แล้วก็เคยเกิดมาเป็นเสือเซตัวครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
แต่จริงๆเป็นงานวันไทกิสครั้งที่สองนั่นแหละ
ครั้งที่สองใช่
ก็ล้อกันไป
มันจะงงง
มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็หลักๆหลักๆครั้งที่หนึ่งจัดเมื่อปีที่แล้วใช่พี่
ปีที่แล้วจัดที่ลานพิต้าครับออกแคมป์
เป็น อ๋อออกแคมป์พี่ตาโอเคโอ้ลานสวยงามพี่อ้อพี่ตา
พิต้าก็ช่วย สนับสนุน
ครับผม
พา
เอื้อเฟื้อ พื้นที่
ก็สนุกสนานแล้วก็แกก็ให้ดนตรีมาด้วย
สนุก โอเคที่นั่นเขาพร้อมทั้งลานทั้งดนตรีนะน้องๆน่ารักนักดนตรี
ใช่ครับ ก็จัดเต็มกันเลย
ครับผม
3 วัน3 คืน
โอ้โหโปรแกรมลงไว้แค่หนึ่งคืนนะครับ
<laughs> รอบใหม่นี่ลงไว้แค่หนึ่งคืนพอครับ
แต่จะไม่พอ <laughs> พอจะไม่ถึงนะพี่นะกว่าจะหายแห้ง <laughs> ก็จัดซะหน่อยก็
ใช่ครับ
ประมาณ1 ปีผ่านมานะพี่นะประมาณ1 ปีก็ครั้งนั้น
ใช่ครับ ก็เลย มันจะครบ ครั้งที่แล้วเดือนกรกฎาเนี่ยแหละพี่มันนะ
ครับผม
ที่จัด
อืม
ก็มันก็ครบรอบปีหนึ่งพอดีก็เลย
ครับผม
อ่ะลองจัดครั้งที่สองเล่นๆดู
อืมอืม
ปรากฏว่าปีนี้ ได้ฟูลแคมป์เข้ามาเป็น
ครับผม เป็นตัวหลักแม่หลักแม่หลักแม่งานครับผมใช่ฟูลแคม
ช่วย support อีกทีด้วย ครับครั้งนี้ก็เลยแบบ โอ้น่า จะงานใหญ่กว่า
มันก็สำหรับคนทำนะครับถ้าประสบการณ์ผมอะพอเรามีคน
ครั้ง
support นะ
ครับ
อาจจะแบบเรื่องอะไรต่างๆเพื่อให้งานมัน flow ขึ้นอะคนทำก็จะมันเหมือนมันไม่หนักละพี่นะมันไม่หนัก
ครับ
ทุกอย่างเราลากไว้ทุกอย่างทุกอย่างอะไรมันจะหนักเรามากจนทั้งแบบงานมันไม่
ใช่ใช่
enjoy แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยร่วมแรงร่วมใจคนละนิดคนละหน่อยอาจจะเป็นเรื่องข้าวของหรือเงินทองที่มาให้มันคือทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายนะถึงอาจจะแคมป์อาจจะช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เกิดเป็นครั้งที่สองอันนี้แบบเบื้องต้นเบื้องต้นแต่วิธีการจัดการของแต่ละกลุ่มแต่ละเพจแต่ละกลุ่มแต่ละเพจมันก็ต่างกันนะพี่นะ
อ่า ใช่ครับ แต่ก็แตกกันไปมี detail ของแต่ละที่
มันมี way ของมันอยู่อันนั้นไม่ว่ากันแล้วแต่จัดการแล้วก็บอกถึงเสือเสร็จตัวเสือเสร็จตัวเดิมทีครั้งที่หนึ่งอะพี่มี
อืม
point มีวัตถุประสงค์อะไรตั้งไว้เป็นหลักไหมพี่ว่าอยากให้เห็นอะไรนอกจากการมา meeting มาเจอมาพบปะกัน
ตอนนั้นรู้สึกมันจะมีเต็นท์ มาใหม่
ครับผม
ด้วยแล้วก็ผมก็เอามาเปิดตัวในงานนั้น
อืม
แล้วก็จะเอามาเรียงที่เอามาเรียงเป็น 11 หลังนั่นนะ
อ๋อโอ้ดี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  ถือว่าผมว่าเป็นการเพิ่มเติมซึ่งกันและกันนะพี่บางคนก็ไม่เคยเห็นไม่เคยใช้ไม่เคยลองก็มาดูกันอะไรเงี้ยก็ใช่
อืม ใช่ใช่ครับ ใช่มาดูของจริงมาดูว่ากลางยังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่อยาก graphic design ออกมาเป็นเรื่องราวดีไซน์อย่างนี้นี่คือฝีมืองานพี่ก๊อกทั้งสิ้น
ใช่ครับ
นะฮะใช่นะก็เสร็จแล้วก็นี่ก็คือโลโก้
<laughs> เป็นโลโก้หลัก
หลักๆใช่พี่เป็นโลโก้แล้วก็ One TG TH
วัน TGTH ก็ คือกลุ่มวันไทกิไทยแลนด์ใช่
One Tiger Thailand นะพี่เนาะ แล้วก็ Eleven Tiger โอเคก็ Eleven กา Tiger นะครับก็เป็นลักษณะตรงนี้มี arm มีสติกเกอร์นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งแบบแล้วก็ character ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเหมือนที่พี่ก็ใส่เหมือนตัวนี้ที่เราเห็นอยู่
ใช่
ก็เป็นลักษณะของเสื้อรุ่นแรกนะอันนี้ตัวที่หนึ่งใช่พี่
อันนี้รุ่นสองครับ
รุ่นสองแล้วนี่ล่าสุดใช่พี่
ใช่พี่รุ่นแรกจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อไอ้นั้นเป็น olive green ใช่ไหมพี่นะเป็น
ใช่ครับ
olive ครั้งนี้ก็
เป็นสีของธีมของเต็นท์เสือ
อ๋อเก้าอี้ผมก็ยังมีสีนั้นเลย
เลยก็เลยเป็น อ่าใช่ใช่นั่นนะ
เป็น olive green ถ้าผมจำไม่ผิดใช้ชื่อมันก็จะแบบออกเขียวๆแบบ olive นะฮะใช่ใช่เราไม่มีวันนี้แต่ว่าผมมีตัวนั้นเนี่ยอยู่ไซส์นี้แหละพี่สองตัวไซส์นี้แหละที่ใช้อยู่
ใช่ใช่ มันจะเป็นตัวนั้น อืมอ่า ใช่มันจะมีสี
ก็เป็นวันเทกิสนะก็ไปแต่ครั้งนี้เป็นสีดำ
ครั้งนี้เปลี่ยนสีหน่อยอยากได้เป็นแบบดุดุหน่อย
นะ ได้โอเค แต่ทำไมถึงพอครั้งที่สองมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างพี่อยากให้แนะนำว่ามันจะมีอะไรบ้างในงาน
อ่าหลักๆเลยที่ผมดีใจมาก เจ้าของแบรนด์
ครับ
จะมาพบกับ สมาชิก ในวันงาน
ว้าว
meeting ด้วย
ครับ
บินตรงมาจากน่าจะจีน
อ๋อเหรอ
แล้วก็น่าจะ
ใช่
ขนของมาแจกพอสมควรเลย
ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เรารู้จักมากขึ้นนะฮะที่ขออุบไว้ก่อน
<laughs> ใช่ใช่ครับ ใช่
เลือกแล้ว26 27
สิงหา
นะครับที่อะไรมา
อ่าลานมะไฟครับ
ลานมาไฟชะอม
ชะอมแก่งคอย
นะครับก็เป็นหนึ่งคืนใครมาก่อนได้นะพี่นะ
มาก่อนได้พยายามจะให้เป็น2 วัน 1 คืนเพราะว่า อยากให้งานมันกระชับ
กระชับ
แล้วก็บางคนสะดวกคืนเดียวก็ให้มานั่นเอง
นะฮะ
แต่งานจริงๆอ่ะไหลครับ
นะ <laughs> เราไม่ฟรีสไตล์พี่ก็
ไหล
คุณจะมา25ก่อนก็ได้หรือหลังไป28อะไรก็ได้นะพี่นะมีเงื่อนไขอะไรบ้างพี่สำหรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวันไทกิส ไทยแลนด์แต่ว่า
วันอาทิตย์ไทยแลนด์แต่ว่า
ถ้ามีโซน fan zone มีอะไรไหมพี่ที่แบบไม่ใช่
ใช่ครับก็จะอาจจะจัดเป็นโซนของเต็นท์เสือเฉพาะสักหน่อยเพื่อให้มันเป็น
ครับผม เป็นรูปแบบเป็นความสวยงาม
ภาพ ใช่ครับให้ได้ภาพหน่อย
ดูเห็นครับผม
แล้วก็จะมีโซนของ เต็นท์แบรนด์อื่นๆซึ่งเราก็ไม่ได้จำกัดว่า
ครับ ไม่ได้จำกัดก็แล้วแต่ตรงนั้นใช่
ใช่มาได้หมดเราก็ยินดี
อย่างน้อยคนที่ไม่มีวันสเก็ตก็อาจจะมาดูงานมาชมมาอะไรเห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่ครับเผื่อ ในอนาคตอาจจะโดนสักตัวสองตัวอะไรอย่างนี้
ใช่ อันนี้เขาเรียกป้ายยา
<laughs> ต้องมีบ้าง
<laughs> มีอะไรใหม่ๆมามีแอบ แย้มๆหน่อยไหมพี่คิดว่าแบรนด์รุ่นใหม่ๆน่าจะมาไหมหรือว่าต้องรอเจ้าของเขาจากจีนเท่านั้น
ผมว่าน่าจะต้องรอ น่าจะต้องรอ
เหรอคะ
ทางนู้นเพราะว่าตอนนี้รู้สึกรุ่นใหม่ๆมันจะออกมาหมดแล้ว
ครับผม
ตัวแต่วันงาน อาจจะเป็นไฮไลท์อันหนึ่งก็คือจะมีเต็นท์ที่เป็นโทนสีดำล้วนเป็น all black เลย
ไว้สำหรับแบบโชว์เป็น all black เลย
ใช่ครับ
อันนี้ต้องชวน all black มาเดี๋ยวชวนบอลมา
อ่าชวนมาได้เลยครับ
บอลแอดมิน พี่บอล
<laughs>
ไปชมนะครับไปสกิทเขาแบบ
มาได้เลยครับยินดียินดี
จัด all black ให้ดูทั้งเซตเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่บอลไปส่องแกชอบส่องพี่
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ในส่วนของกิจกรรมอะพี่มันมีอะไรบ้างพี่ก็เข้าพื้นที่วันเสาร์ก็ตั้งแต่เช้าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับพี่
ใช่ครับ เข้าพื้นที่พักผ่อนตามอัธยาศัยเล่นน้ำ
ครับผม ครับผม
นั่งคุยกัน อ่า
ม้าไฟใช่ไหมพี่ม้าไฟม้าอะไรนะม้า
ลานมาไฟ
ลานมาไฟเล่นน้ำได้ไหมพี่ลานนี้
ชื่อลานมาไฟ เล่นได้ครับมีน้ำมีติดริมน้ำอยู่
เล่นได้นะพี่แล้วช่วงนี้โอ้โห ชะอมน้ำกำลังมาครับน้ำกำลังมีนะกำลังดีนะก็เล่นน้ำเล่นอะไรพักผ่อนกันกิจกรรมจนกระทั่งบ่ายค่อยๆก็ถ่ายรูปหรืออะไรพี่มอบของ
น่าจะมีน้ำแล้ว ใช่ใช่พี่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มช่วงเย็นๆใช่ไหมพี่สัก 4 5 โมงก็
เย็นๆนะพี่แดดร่มลงครับผม
นัดกันมารวมถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับ
อ่า ทำใครทำอาหารอะไรก็มานั่งรวมปาร์ตี้เป็น
มากัน
แนว meeting ทั่วไปนั่นนะพี่
ทั่วไปครับพี่ใช่
ใช่แค่เรา มาเจอกันเฉพาะคนที่ใช้งานวันไทยกรีดด้วยกันอ่ะ
ครับ บรรยากาศจริงมาแชร์มาคุยกัน
ใช่ครับมาคุยมาเจอมานั่น
มาขิงกันหน่อยๆ <laughs> มาให้ความรู้กันหน่อยๆนะ
ขิง ขิงด้วยอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็ว่างไปตามภาษาคนแคมป์นะพี่
ใช่ครับ
บรรยากาศมันก็ต้องมาเป็นเวนั้นนะทางนั้นนะครับติดต่ออะไรอยากมาร่วมยังไงทำไงดีครับพี่ก๊อก
เข้าไปในเพจ ในเฟซส่วนตัวผมก็ได้
ครับพี่
ครับ add ไออะไรนะ inbox เข้ามา
ก๊อก
ก๊อกทัวริงใช่ครับรายละเอียดเดี๋ยวผมส่งให้แล้วก็
ทัวริงนะครับ หรือ search เนี่ยปังแคม
ทางแคมปิ้ง
ปิ้งอะไรได้หมดใช่พี่เนาะ
ใช่ครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มของวันไทยกิดไทยแลนด์
ครับผม ครับผม
แล้วก็วันไทยกิดไทยแลนด์ distributor
ครับผม
ครับก็จะมี2กลุ่มนี้
สองกลุ่มนี้
ก็ลงรายละเอียดไว้ในนั้นหมดเลย
ได้คือคืนเลยครับในเพจก็ แย่ๆจองกันมาขี่โน่นกันกติกาเรื่องราวการร่วมก็ถือว่าครั้งนี้มีเสื้อ
มีเสื้อ
เป็นของที่ระลึกงานซึ่งเสื้อเนี่ยเราจะวางหมุดหมายไว้แค่สิ้นเดือน
ใช่ครับ ใช่สิ้นเดือนนี้
นะสิ้นเดือนกรกฎา
เพราะว่าเราต้องผลิต
ผลิตใช่ไหมครับแล้วก็จะใช้อะไรมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าลานค่าเสื้ออะไรเงี้ยนะที่รวมกันอยู่นะพี่เป็นราคาอะไรยังไงบ้างครับพี่ต๊อกช่วยชี้แจงตรงนี้หน่อย
ใช่ ใช่ครับ ค่ากิจกรรมก็จะเป็นคิดว่าคนละ300
ครับผม
ครับผมรวมหมดกลางเต็นท์แล้วก็
ครับผม
มีอาหารเช้าให้
อ่าฮะ
แล้วรู้สึกว่ามื้อเย็นก็จะมี ให้ด้วย
ในบัตรเนี่ยพี่
ใน300
โหย้ำหน่อยพี่อาหารเช้าอะไรครับอาหารเย็นก่อนอาหารเย็นก่อนไปแล้ว
อ่า อาหารเย็นนี่น่าจะเป็นแนวกินล่งกินเล่นแล้วก็มีพวกสเต็กมี
กิโล
อะไรนะไก่ปีกไก่ทอด
อันนี้ให้เป็นบ้านเลยคู่กันมาคนหนึ่งมาก็เซตนี้ให้ไปเลยรวมไปแล้วในบัตรนี้
อะไรเงี้ยนะใช่ครับ ใช่ครับรวมในนั้นเลย
อ๋อเหรออาหารเช้าเลยพี่
อาหารเช้าก็น่าจะเป็นข้าวต้ม
อาหาร
ไข่ลวก
โอ้โห
อะไรพวกนี้พี่
เฮ้ยมันผมว่าเป็นมิติใหม่เลยนะพี่แต่ว่ามานะราคาเท่าไหร่นะพี่ย้ำอีกที
ง่ายๆ 300 บาทครับรวมค่ากลางแล้ว
นี่รวมเรือนเสื้อแล้วใช่ไหมพี่
ยังครับยังเสื้
อ๋อเสื้อนี่แยกเสื้อนี่ขายราคาเท่าไหร่พี่
อจะเป็นต่างหากใช่ใช่ เสื้อจะเป็นแขนสั้น390แล้วก็แขนยาว590
ครับผม โอเคก็เป็น2 ราคาแล้วก็มีทุกไซส์นะพี่นะครั้งนี้น่าจะเห็นอะไรบ้างพี่ในปรากฏการณ์ความตั้งใจที่อยากให้มันเกิดขึ้นพี่กอก
ผมจะ ใช่ครับ อืมผมจริงๆอะจัด meeting แค่ให้เรามาได้มาเจอกันสักปีหนึ่งละปีละครั้งอะไรแค่นั้นผม
ครับ ครับผม
ก็
ไม่จริง
มีความสุขแล้ว
ไม่จริง
แต่มันไม่จริง <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> ปีละครั้งไม่จริง เดี๋ยวโลเนี้ยครับก่อนหลังอัดจะไป
ไม่
survey
มีงาน survey ก่อน
ก็มี <laughs> meeting survey ดูสิครับ เดี๋ยว meeting ล่วงหน้า <laughs> แล้วก่อนถึงวันจริง
ใช่
ครั้งเดียวไม่จริง แต่ว่าก็เป็นครั้งหนึ่ง
คือเป็นงานใหญ่ๆประจำปี
ไว้สำหรับเป็นงานรวมนะพี่นะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ว่างเว้น
ใช่ครับ ใช่ใช่
พร้อมกัน ครั้งนี้อาจจะคนนี้มาคนนี้มาไม่ได้หรืออะไรไงใช่นะ
ใช่ครับใช่
ก็เป็นเรื่องที่แบบ ต้องคอยติดตามครับจริงๆงาน meeting พวกนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มนี่คือข้อดี เราจะไปดูงานเขาไปเห็นว่าบรรยากาศงาน แล้วเราจะเห็นว่าเนี่ยแต่ละกลุ่มเขาจะมี character ที่ต่างกันไป ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวของ Rare Camping นะครับ วันนี้พามาดู ปังแคมปิ้งแล้วก็งานเสือ 11 ตัวย้ำเลยครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ ภาพงานบรรยากาศจริงๆ เดี๋ยว Rare Camping เราอาสา ไปดูสิ
เชิญเลยครับไม่
พี่
ต้องอาสาเลยผมเชิญเลย
ได้ขอบคุณครับพี่ไปดูกันว่าบรรยากาศงานรอยยิ้มของสมาชิกแต่ละคนแล้วก็ ตอนนี้พี่ก๊อกซ้อมพูดจีนแล้วครับเนี่ย คุยกับบอส
นี่ นี่
คุยกับบอสคุยกับนาย
คุยกันได้คุยกันได้
นะ เดี๋ยวถ้านายไม่เตรียมของมาเยอะๆไม่ได้ขู่นะครับนายไม่ได้กลับเมืองจีนแน่หรอก
เอ๊ะเดี๋ยวจะมีที่ระลึกให้
อ๋อได
พี่นัทกับทีมงานก่อน
้อันนี้ไปงานก็จะได้ไหมครับ หรือเป็นจำหน่ายได้ทุกคนเลยนะพี่เนาะสมาชิกโอเคก็คืออ๋อโอเคขอบพระคุณครับไอตัว
ได้ครับได้ได้ ใช่พี่
arm นี้เราก็จะติดกับไอตัว
ไอตัวเก้าอี้ได้
เก้าอี้เราได้เลยวันสกีก็จะได้ตรงนี้
หรือไปเย็บไอตัวรับ
โอเคได้ครับตัวมันจะมีรับอยู่นะครับ
ติดกับกระเป๋าได้
แล้วก็ตัวสติกเกอร์ติด
ใช่ครับ
ได้หลักที่โอเค สวยงามมากดีไซน์ อย่างดีแนะนำนะ ครับ
Design by ก๊อกทัวริง
ครับ <laughs> by ก๊อกทัวริงได้วันนี้หมดเวลาครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ ทั้งเพจก๊อกทัวริงทั้งเพจปังแคมปิ้งแล้วก็สำคัญติดตามเราได้ทุกวันเสาร์นะครับ 10 นาฬิกานะครับ ทาง MVTV 75 นะครับ หรือว่าดูไม่ทัน on สดหรือ on air ก็ไปดูเราได้แคมเตอร์นะพี่นะ เข้าไปดูได้แล้วก็มีจิตพี่ก๊อกก็ติดตามเลยวันนี้ขอบคุณมาก
ติดตามเลย
ขอบคุณพี่ก๊อกมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เจอกัน 26 สิงหานะครับ
สิงหา
กับก๊อกทัวริงได้ครับ
และเสือ11ตัว
เธอเสียตัว โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ bye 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 bye
ครับ